ทีนี้อยากได้เคล็ดลับจากคุณหมอค่ะในการดูแลหน้าอกของเรานะคะ ให้สวยเป็นธรรมชาติหรือแม้แต่ทั้งคนที่ทำหน้าอกแล้วก็คนที่มีอกตามธรรมชาติด้วยว่าจะดูแลยังไงให้สวยอยู่กับเราได้ตลอดไปค่ะ
พูดถึงคนที่ยังไม่เคยเสริมก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราโอเคกับขนาดอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเสริมนะครับ เราก็ดูแลหน้าอกของเรา
ค่ะ
ปัญหาก็อย่างที่บอกว่ามักจะเกิดตอนมีลูกเนาะเราเพราะงั้นเราต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อย พยายามใส่บราไว้นะครับ ทาครีมบำรุงไว้นวดบ้างนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพ อันนี้ออกกำลังกายบ้าง อันนี้ก็จะทำให้แบบผิวเต่งตึงนะ ส่วนสำหรับคนที่เสริมหน้าอกมาแล้วอยากให้อยากให้ดีเราก็ต้องดูแลนะครับ เพราะว่ามันเป็นของเทียมในร่างกาย
ค่ะ
เรามันไม่ใช่หน้าอกจริง ถ้าเราไม่ได้ดูแลตัวเอง แล้วก็ดำเนินชีวิตแบบไม่ระวังอย่างเช่น ไปกระทบกระแทกรุนแรงกับมันโดยไม่ระวังอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็จะเกิดปัญหาได้ ถ้าเราทำให้สุขภาพดีไว้ตลอด ถ้าสุขภาพไม่ดีเนี่ยก็เหมือนร่างกายมันก็จะจัดการสิ่งแปลกปลอมเกิดพังผืดขึ้น อย่านอนดึกออกกำลังกายบ้าง แล้วก็กินอาหารดีมีประโยชน์ก็จะดีขึ้นครับ